สวัสดีครับผมแท็ป ร้อยสี่สิบ G นะฮะ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชม Hitachi แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า G นะครับผม น้ำหนักขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันนะ เมื่อกี้ขนาดคิวนิดๆครับ ในคนขับโดยน้องเบียร์นะ น้องเบียร์สุดหล่อนะครับผม อายุน้อยร้อยประสบการณ์นะครับผม นี่คัดเกาะกลางครับ แนวถนนไม่ได้ฮะ แนวถนนไม่ได้ครับผมขยายแนวถนนออกอีกหน่อยฮะ ขยายออกฝั่งละ เมตรครับผมเมตรห้าสิบนะฮะ ต้องคัดเกาะกลางออกครับผมแล้วก็กบสายไฟด้วยนะสายไฟกิ่งนะครับ จะเป็นสายไฟกิ่งนะครับผม คัดโดยน้องเบียร์ฮะ อายุ อ่าหนุ่มน้อยร้อยประสบการณ์นะครับผม รถสองฝากฝั่งทางก็เยอะนะครับผม เอาฝั่งตัวนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากทำเสร็จแล้วก็ปล่อยให้รถวิ่งนะครับผม ปล่อยให้รถวิ่งนะ แล้วก็มาทำฝั่งนี้นะครับผม ทำทีละเลนนะครับผมทำเลนในก่อนครับ พอเลนในเสร็จก็เทคอนกรีตเรียบร้อยก็ปล่อยให้รถวิ่งนะครับผม แล้วก็ไปทำข้างนอกนะครับผม ข้างนอกต้นไม้ข้างนอกก็ติดหมดนะครับผมนี่ นี่นะครับติดหมดนะฮะน่าจะได้เอาออกหมดครับเป็นต้นคูณนะสวยงามมากครับผมโอ้โหกว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้ฮะ กว่าจะต้นใหญ่ขนาดนี้ ต้องนานหลายปีครับเสียดายมากครับผมต้องรื้อออกหมดนะต้องเอาออกหมดนะฮะ เนี่ยถ้ามีดอกอย่างนี้สวยนะครับต้นคูณนะถ้าออกดอกสวยมากครับ ขับโดยน้องเบียร์นะครับ คัดระดับไปด้วยกบสายไฟไปด้วยครับ สภาพการใช้งานของรถ สิบกว่าปีแล้วครับผม สภาพยังสวยฮะ คนดูแลรถดีฮะน้องเบียร์ดูแลรถดีมากครับผมเป็นเด็กอ่าเป็นหนุ่มไฟแรงครับขยันขันแข็งครับ ดูแลรถดีฮะแล้วก็ขยันด้วยตรงเวลาเป๊ะนะฮะเลิกงานนี่ตรงเวลาเป๊ะนะฮะทำงานก็ตรงเวลาเป๊ะสุดยอดครับ แบบนี้ครับเจ้านายชอบครับผม นี่นะครับ คัดออกความกว้างจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เผื่อคัตเตอร์ด้วยนะครับผมเผื่อคัตเตอร์ด้านข้างด้วยฮะก็ต้องคัดออกนะ พอบอลตอนเราเทใหม่แล้วก็เราต้องเทคัตเตอร์ใหม่ด้วยฮะ เดี๋ยวจะเอารถเกรดตีออกนะครับรถเกรดเชฟหน้าเอานะเดี๋ยวให้ เชฟหน้าแล้วเดี๋ยวให้ survey มาเช็คระดับนะ เอากบสายไฟด้วยนะครับผม ถ้าไม่ได้เอาดินกบสายไฟก็เอารถเกรดแทงออกเอานะครับเพราะว่ารถเกรดแทงออกแล้วก็ตะล่อมให้แมคโครตักจะไวกว่านะ รุ่นนี้จะมีกล้องถอยหลังนะครับ รุ่นนี้จะมีกล้องถอยหลังฮะ มี ตุ๊กตาด้วยนะครับผม อืมหุ่นดีจริงครับ อันนี้จะเป็นสายไฟนะ นี่นะครับ เป็นสายไฟ เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาข้างบนนะเอาสายไฟขึ้นมาข้างบนแล้วก็กบใหม่นะครับผม โอ้วิ่งไวมากครับรถแถวนี้ เหยียบเหยียบไม่ทันเวลาฮะ ขอบคุณที่รับชมคลิปและ กดติดตามนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ G ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม มีกล้องถอยหลัง ถอยหลังไม่ต้องมองมองหลังได้ฮะมีกล้องมองหลังแจ๋วเลยครับผม